มาดูพระอาทิตย์ตอนเย็นกันค่ะ ดวงโตเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ พามาชมวิวสวยๆ พาเจ้าลิตเตอร์ตัวน้อยมาด้วย ไม่น้อยแล้วตอนนี้ตัวใหญ่ เป็นเจ้าลูกลาบราดอร์ที่ hyper มาก อยู่เฉยๆไม่เป็น เล่นอยู่ตลอดเวลา ออกออกมาเดินกำออกกำลังกายกัน เป็นหามุมพื้นที่กว้างมาออกกำลังกายกัน ฮัลโหลลิเตอร์ ลิเตอร์ ลิเตอร์ดมใหญ่ ไม่เคยมา ไม่คุ้นพื้นที่ ลิเตอร์ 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 นี่ค่ะ พื้นที่โล่งกว้าง น่าเดินเล่นค่ะ น่าออกกำลังกาย พระอาทิตย์ตอนนี้ก็ส่องแสง เดี๋ยวลองดูพระอาทิตย์ นี่ค่ะ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์สองดวง ในน้ำหนึ่งดวง บนท้องฟ้าหนึ่งดวง เป็นเงาสะท้อนด้วย สวยไหมคะ พระอาทิตย์ตอนนี้ มาดูพระอาทิตย์กันค่ะ ตามล่าหาพระอาทิตย์ ตอนช่วงเย็น ส่วนมากบางทีวันหยุด เขาก็จะมาวิ่งมาเดินกัน เพราะมันเป็นพื้นที่ว่าง โอ้โห <laughs> ไม่รู้สมุน เจ้าหมา พันธุ์ไทยจากไหนมาสี่ห้าตัวเลยค่ะ มุ่งตรงมาทางเราเลยหกตัวด้วยกัน เรากลัวมันจะมารุมไอ้เจ้า หมาน้อยรามาดอของเราสิ เฮ้ยไปถอยรถมาดีกว่า ไปเถอะเดี๋ยวมันรุม สัญชาตญาณน่ะ ไปถอยรถมา มันนั้นเดี๋ยวมันรุมแล้วแล้วเห็นคนน้อยแล้วมันใจเนี่ยสัญชาตญาณของ ของสัตว์ เสร็จแล้วเราก็พิชิต ปฏิบัติการหมาหมู่ได้นะคะ ตอนแรกกะว่า จะ มาเดินเล่นสักพักปรากฏหมาเจ้าถิ่นหมาไทย มาห้าหกตัวหกตัวด้วยกันมาเลาะจะเล่นเจ้าลิเตอร์ไม่ไหวเราต้องสกัด เอยุทธการหมาหมู่ก่อนขึ้นรถแล้วค่ะลาก่อนนะคะ